วันนี้ไปดูหนังที่เซ็นทรัลกันไหมอ่ะ เรื่อง My Valentine อ่ะเข้าใหม่ด้วย
เหรอ อินเดนะยาคนกำลังมีความรักน่ะ
เบื่อจริงๆเลย
อะไรเนี่ย
ชอบเลยหนังต่างประเทศเนี่ย
เฮ้ยต่างประเทศตรงไหนเนี่ย
เอาเหรอ
หนังไทย
เห็นชื่อ
ไปอยู่ไหนมา
เฮ้ยบอล วันนี้มึงเป็นหาอะไรวะทำหน้าตาซีเรียสอยู่ได้ ไม่พูดไม่จากับเพื่อนเลยนะมึง
เครียดเนาะ
เครียดว่ะ งานแม่งเยอะชิบหาย กูกลัวส่งงานไม่ทัน
เครียดอะไรมาก
กังวลทำไมมากวะเพื่อนติดขัดเรื่องอะไรบอกพวกเราได้นะเว้ย
เพื่อนกันทั้งนั้น
งั้นฉันจะช่วยแกเอง งั้นวันนี้สรุปเราไปดูหนังกันไหม พอดูหนังเสร็จแล้วก็กลับมาสุมหัวทำงานกันที่ห้องทองกันต่อเลยไหมโอเคไหม
เออ งั้นตกลงตามนี้นะ
ปาแล้วโอเค เก็บของเก็บของ
เอ๊ะงานมึงใกล้เสร็จยังวะเนี่ยแม่งโคตรง่วงเลย
เออว่ะง่วงจริงแหละกี่ทุ่มแล้วเนี่ย
เฮ้ยพวกแกนอนก่อนก็ได้นะเว้ย พรุ่งนี้ต้องเรียนแต่เช้าด้วยนี่
ก็ชักจะง่วงแล้วล่ะพวกแกนอนกันเถอะไปไปไป
ตัวเอง กินอะไรบ้าง เดี๋ยวเขาไปซื้อให้
ไม่เป็นไรอ่ะมันดึกแล้วนอนดีกว่า นะ เฮ้ยเพื่อนๆนอนกันดีกว่าว่ะดึกละ
เออนอนก่อนก็ดี
เนอะ ไปเก็บของ
เฮ้ยไอ้โรดไม่อยู่เว้ยสงสัยเข้าห้องน้ำว่ะ
เชี่ย
ลูกพีชลูกพีชตื่นสิลูกพีชลูกพีชลูกพีชตื่นสิลูกพีช ลูกพีช ตายตายตื่น เอ็มเอ็มตื่นแล้วทุกคนตื่นทุกคนตื่นแล้วเจ๊ เจ๊ตื่นแล้วเจ๊
เฮียบอลมึงเป็นหาอะไรของมึงวะเนี่ยคนจะหลับจะนอนแล้วมันกี่โมงแล้ววะ
เออมึงหิวข้าวหรือว่าไอ้บอล มึงจะได้ปลุกกูมาอย่างเงี้ย
เชี่ยมึงก็ดูนู่นสิ
เฮ้ยตายหาแล้วมึงลูกพีช
เมื่อกี้นะเว้ยกูเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมา กูเห็นไอ้โรดนอนตายอยู่ในห้องน้ำแล้วกูก็รีบวิ่งมาบอกพวกมึง กูปลุกไอ้ลูกพิษมันก็ตายแล้วอะ
เฮ้ย กูว่าชักจะยังไงแล้วนะเว้ย เพื่อนเราตายคืนเดียวทั้งสองคนอ่ะ
ไหนมึงพากูไปดูอีโรดดิ
มา
เชี่ย กูว่าพวกเรา หยุดพักกันก่อนดีกว่าวะ เราก็ มากันไกลแล้ว กูว่าเราคงพ้นแล้วแหละ
ก็ดีเหมือนกันกูก็เหนื่อยแล้ว ตกใจลูกพี่เก๋โรดพอดีเลยแม่งน่ากลัวชิบ
แล้วเราจะเอาเงินต่อวะ
เขาว่าเรากลับก่อนดีไหม แยกย้ายกันหมดไปเถอะพาเหนื่อยกลัวด้วยปะกลับก่อนเถอะ ไม่มีพูดเยอะ
ก็นี่เหมือนกันนะบอลฉันก็อยากกลับบ้านแล้วอะ แล้วโรดกับลูกพีล่ะที่บนตึกอะเอาไงกัน กูว่าเราไปแจ้งความที่รปภกันดีกว่า แม่งเอ้ยพรุ่งนี้อะเรื่องใหญ่แน่ๆเลย เออไปเห็นลินบ้างวะ มึงเห็นบ้างไหมเมื่อกี้กูเห็นอยู่เลย
นั่นดิ เมื่อกี้พายังเห็นมันยืนอยู่ในห้องคอมมันยืนอยู่ข้างๆพาอยู่เลยอ่ะ
ตายห่าละมึง วันนี้มันไม่กลายเป็นศพไปแล้วเหรอวะ
งั้นกูกับไอ้พีอะจะไปตามมันเอง มันอาจจะเป็นอันตรายก็ได้หรือไม่งั้นมันอาจจะตกใจ
อย่างนั้นก็ดีเหมือนกัน
ศพไอ้ลูกพีก็ได้นะ
งั้นจะขอตามบอลไปด้วยนะเสือเป็นห่วงบอลอะ
ไหวนะเจ๊
ไหวไหว
ข้างบนมันอันตรายมากนะ
โอเคไหว
งั้นก็ตกลงตามนี้แล้วกันนะ
บอลมึงรีบขึ้นไปเถอะจะได้รีบแจ้งความกับรปภกัน
เออ งั้นเนี่ยมึง รอพวกกูเป็นเพื่อนไอ้ต่ายกับไอ้พา ส่วนพวกกูอ่ะจะรีบขึ้นไปข้างบนแล้วกูจะรีบกลับลงมา
เออพวกมึงรีบไปดีกว่าวะกูกลัวฉี่จะราดแล้วนี่
พา กูปวดฉี่อ่ะกูไม่ไหวแล้วแม่งปวดสุด
หาตายแกกลัวจะฉี่ราดเลยเหรอวะ
มึงทนหน่อยไม่ได้เลยนะวะเมื่อกี้ยิ่งเจอศพอีโรดในห้องน้ำอยู่กูกลัวกูไม่อยากออกไปไหนเลย
กูว่าเราไปที่นู่นดีกว่าวะตรงนี้แม่งรู้สึกวิวๆยังไงไม่รู้อ่ะ
ไหวไหมวะ เร็ว
ใครอ่ะ วิน วินหรือเปล่า บอล บอลหรือเปล่า